เอ๊ะครบรอบแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ญี่ปุ่นเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ลูกพี่โรจิครับ ตอนนั้นลูกพี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
มึงนั่งลง
ครับ
เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2011 เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นในรอบ 1,000 ปี โดยมีค่าการสั่นสะเทือนสูงสุดถึง 9 ริกเตอร์
9 ริกเตอร์
ตอนนั้นใกล้บ่ายแล้วข้าหิว ข้าเลยโทรสั่งซูชิมากิน แต่หลังจากสั่งได้ไม่นาน ห้องก็เริ่มสั่น ตอนนั้นข้าก็คิดว่าเป็นแผ่นดินไหวแบบเบาๆ แบบที่เจอกันบ่อยๆ จนกระทั่ง
จนกระทั่ง
โต๊ะทานข้าวขยับ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเจอแผ่นดินไหวที่ใหญ่พอที่จะขยับของได้ ตอนนั้นข้าก็รู้แล้วว่า อันเนี้ยอันใหญ่แน่นอน
โหแล้วลูกพี่ทำยังไงอะ
ก่อนอื่นเลยข้ารีบเคลียร์ข้าวของทั้งหมดที่อยู่สูงกว่าหัวข้า เพราะว่าในแผ่นดินไหวนั้นการตายที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะมาจากของหล่นใส่หัว หลังจากนั้นข้าก็ลงไปหลบใต้โต๊ะ
หลบใต้โต๊ะ
แต่หลบได้ไม่นานข้าก็นึกถึงทีวีที่เพิ่งซื้อมาใหม่ ข้าเลยตัดสินใจออกมาประคองทีวีไว้ไม่ให้ล้ม
แล้วไม่กลัวเหรอครับ
กลัวสิ แต่ข้ารู้อยู่แล้วว่าถ้ามันแรงมากจนตึกถล่มยังไงข้าก็ไม่รอด แต่ถ้ารอดไปแล้วทีวีพังข้าคงเซ็งน่าดู ห้องสั่นได้ประมาณ 10 นาทีก่อนที่จะเบาลง ชั้นวางของถล่มกระจกแตก
เฮ้ยน่ากลัวจังเลย
วันนั้นข้าปลงแล้วว่าซูชิที่สั่งไม่มาแน่นอน หลังจากนั้น1 ชั่วโมงผ่านไป กระดิ่งหน้าห้องก็ดังขึ้น
เฮ้ย ใครมากดอะ
พอไปเปิดประตูก็เจอคนส่งของจากร้านซูชิที่กำลังหอบอยู่เพราะเพิ่งเดินขึ้นมา9ชั้น เขายื่นซูชิให้ข้าพร้อมหัวเราะเบาๆแล้วบอกว่า
เอ๊ะ結構大きかったんですね
ข้าก็รับซูชิไปอย่างซาบซึ้งที่วันที่เกิดแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 1,000 ปี ทุกคนยังตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอยู่
เฮ้ย สปิริตการทำงานสุดยอดมาก
ข้าโชคดีที่โตเกียวไม่ได้โดนหนักมากถ้าเกิดเทียบกับฝั่งโทโฮคุที่โดนสึนามิสูงถึง 40 เมตร ผู้คนล้มตายบ้านเรือนพังพินาศ
โอ
ในโอ้กาสครบรอบ 11 ปีนี้ข้าขอส่งจิตอธิษฐานให้กับผู้ประสบเคราะห์ทุกคนด้วย
สาธุครับ